พร้อมพร้อมไหม
อาหลินวันนี้พูดถึงผลงานตัวเองหน่อยลูก
อ่ะจริงๆก็คือหนูยังไม่ได้ดู แต่ว่าจากที่แบบทีมแล้วก็ทุกๆคนพูดก็คือเขาก็พอใจในผลงานของหนูเพราะว่าเขาบอกว่านึกว่าหนูจะทำไม่ได้อีกแล้ว
อืม เออ
<laughs> เพราะว่าซ้อมเมื่อวานแล้วก็มีผิดพลาดนิดนึงบ้างแล้วก็เรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าหนูจะ
อืม
present ไม่เลิศอะไรอย่างงี้แต่คือก็เป็นตามที่ซ้อมทุกอย่าง
อืม อ่า อืม
ออกมาปกติดี
ถามนิดนึงเพราะมันเป็นไวรัลเขาอยากรู้ว่าที่ฉีดอ่ะคืออะไร
ฉีด
ที่เราฉีดชุดว่ายน้ำอ่ะมันเป็นสเปรย์มันเป็น
รับชุดว่ายน้ำ เจ๊เพิ่งฉีดให้
อ๋อ
น้ำหอมหรือเป็นอะไรยัง
อ่ะ
มันมันเป็นสเปรย์
ไง
glitter ค่ะ
อ่า
ก็คือทดสอบแล้วว่าจะไม่ทำให้พื้นลื่นแบบไม่เป็นอันตรายต่อคนข้างหลังอะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนผง
เออ อืม
ใช่ ก็คือพอมันลงตัวแล้วปุ๊บมันก็จะติดอยู่
อ่าอันนี้เราไปเราไปวางแผนมายังไงทำไมเราถึงแบบเอ้ยฉันจะใช้วิธีนี้
คือตอนแรกอะไม่ไม่ได้จะทำท่านี้ ตอนแรก
อ่า
ถ้ามีคลิปเดี๋ยวส่งให้ดู ก็คือตอนแรกจะทำท่านี้
<laughs>
กับเพื่อน เพราะว่าก็จริตตรงกันด้วยอะไรด้วยทันซาเนียเนาะ
อ่า อ่า อ่า
แต่ทีเนี้ยพอมาหลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเราก็คิดว่าเออหรือมันจะ basic ไป
อ่า
แล้วเราก็เห็นกระป๋องเนี้ย วางอยู่ในกระเป๋าเครื่องเครื่องช่างแต่งหน้าเรา
เออ เออ
หนูก็เลยบอกเอานี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เสียบไปข้างหลัง
เออ
เพราะว่าฟาร่าแล้วก็ชุดว่ายน้ำมี hood บังหลังพอดี
อ่า ก็คือเหมือนซ่อนมาจากด้านหลังหลายคนก็เลยสงสัยว่าหยิบมาตอนไหน
ต้อง หรอ
เออ
ไม่เห็นเลยหรอ
ใช่คนถ้าคนมุมเนี้ยมุมฝั่งเนี้ยจะไม่เห็นเลยแต่คืออ่ะฝั่งเนี้ยอาจจะเห็น
เออ แล้วก็ด้วยความที่พอมันเป็นกล้องกลาง มันจะเป็นกล้องมุมกว้างเขาก็ไม่เห็นถ้าตอนหนู
อืม
turn เลย
อ่าอันนี้เราถือว่าในรอบชุดว่ายน้ำเราทำผลงานโอเคไหม
จริง ๆ หนูว่ายังไม่ถูกใจผลงานตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่า
อืม
กลับไปดูตอนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นชุดราตรีก็รู้สึกว่าไม่มีพลัง
อืม
แต่ว่าอาจจะด้วยเครียดเรื่อง blocking เพราะกล้องมีทั้งหมดหกตัว
อืม อ่า
แบบซ้ายขวาหน้าหมุนแบบมันมันเยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ตอนแรกก็บอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าไม่ต้องเครียดเพราะว่าทุกคนก็กังวลเหมือนกันเพราะกล้องเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องใช้การจดจำค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่ว่าก็โอเคถือว่าไม่ล้มไม่อะไรก็ดีแล้ว
อืม เอออ่ะทีนี้มาพูดถึงชุดราตรีบ้าง
ค่ะ
ทำไมมาเป็นน้ำพุขนาดนี้คะลูก
คือต้องบอกว่า อันนี้มีชื่อชุดนะ
อ่า
อ่า
เป็น Victory of Wave
อ่าคือยังไง
หรือ Wave of Victory
เอ้า
อ่ะ feel feel
อ่าเฟลฟิล
ก็คืออันนี้เป็นเป็น feel สายน้ำค่ะ
อ่า
แล้วก็อันนี้เป็นคริสตัล Swarovski นะคะก็คืออันนี้ก็คือเวลาเหมือนแบบแสงแดด
อืม อ่า
กระทบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบเนี่ยปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวแทนของสายน้ำเพราะว่าเราก็ยัง
อืม ทำไมทำไมถึงเออ
ยืนหยัดในการเป็นตัวแทนภูเก็ต
อ่า
นิดนึงอ่ะ เออ
จริงๆมันมีแรง
ก็ยังให้กลิ่นอายอยู่
มันมีแรงบันดาลใจไหม
อันนี้น่าจะต้องถามดีไซเนอร์ ไม่แต่คืออันเนี้ยคอนเซ็ปต์เนี้ยคือเราก็คิดออกมาประมาณนึงว่าอยากมีลูกเล่น เพราะว่า
อะฮะ
เออครั้งนี้ก็จะเห็นว่าหนูไม่มีเล่นเครปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากทำอะไรก็ได้ที่มันเกิดการเคลื่อนไหว
อืม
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 ของชุด
แน่นอนแหละพอชุดเราเดินออกมามันก็มีทั้งเสียง
คนลือ
ทั้งเออก็ลือ
เขาบอกเขาบอกว่าหน้าผมแบกชุดรู้สึกยังไงบ้าง
เออหน้าผมแบกชุดเออ
หน้าผมแบกชุด
อืม
คือหนูรู้สึกว่าหนูมั่นใจที่จะใส่ตัวนี้
อืม
อืม
แบบจากตัวหนูเองนะ หนูก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าคนอื่นเขามองก็อาจจะแล้วแต่เขา แต่คือสำหรับหนูว่าหนูฝึกซ้อมจนหนูรู้สึกว่าหนูชอบชุดนี้
อืม
แล้วหนูก็
อืม
แบบเราอยาก present เราเรามั่นใจแบบนี้อะไรเงี้ย
อ่ะ
อือฮึ
ก็ชุดก็ช่วยหนูด้วย หนูก็ช่วยชุดด้วย มันเป็นสิ่งเดียวกัน มันคือโชว์
อืม อ่า
อืม
คือหลินเองเนี่ยคือได้มีการลองชุดนี้ก่อนมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วคือเราเลยเห็นแบบเห็นอะไรทุกอย่างมาหมดแล้ว
ใช่คือตอนแรกก่อนที่จะบินไปก็คือลองแค่โครงตอนแรกยังไม่มี
อืม
แต่ก็คือรู้คอนเซ็ปต์อยู่แล้วว่าจะออกมาเป็นประมาณนี้
อืม
แล้วก็ซ้อมเมื่อวานค่ะถึงประมาณแบบตีสาม
อืม อ่า
อืม
กว่าจะ ลงตัวเรื่องท่าเรื่องอะไรเพราะว่าต้องรับกับมุมกล้องด้วยอะไรเงี้ย
อืมส่วนตัวคือเราโอเคกับชุดราตรี
หนูชอบ
อืม
หนูรักเลยแหละชุดเนี้ย
เออเพราะหลายคนเขาบอกเหมือนมันชุดมันเหมือนแบบยิ่งแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนไปกดถ่วงเราใช
ถ่วงเราลงอย่างเงี้ยหรอ
่
ก็เอาจริงๆหลินไม่ได้หลินไม่ได้มองแบบนั้น เพราะว่าผู้สวมใส่จะต้องเป็นผู้ที่แบบเลือก แล้วชุดก็ต้องเลือกเรา
อ่า
แล้วเราก็ต้องมั่นใจในชุดอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูภูมิใจกับชุดชุดนี้
อือฮึ
แล้วหนูก็รู้สึกว่า
อืม
อืมเราไม่ได้แบกอะไรแบบนั้น
อืมอ่ะถามอีกเรื่องนึงมันมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเนาะในกลุ่มนางงามตอนนี้ในเรื่องของประเด็นในกลุ่มเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ว่าเหมือนทำไมแบบไม่มีใครแบบโพสต์ cheer up เราเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราได้รับ feedback ยังไงบ้างไหม
อืม
ไม่ถ้าเกิดกับคนส่วนตัวไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดแม่เล่าให้ฟังก็เอาจริงๆก็คือทุกคนอ่ะมีหน้าที่ภาระของตัวเอง
อืม อืม
คือมันก็จะมีบางครั้งที่เราก็ไม่ไม่สามารถไป support เพื่อนหมายถึงว่าไม่สามารถเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ และสำหรับตัวหนูว่าหนูเข้าใจในเรื่องนี้
อ่า
คือไม่ใช่ว่าหลัง
อืม
อืม
บ้านเขาไม่ทักมาให้กำลังใจหรือว่า
อืม
ขาดหายไปเลยอะไรเงี้ย แต่ทุกคนมีภาระหน้าที่ของตัวเอง
อืม
คือจะพูดไงดีอะงานหลักเขาอาชีพเขาไม่ใช่การที่เขาต้องมาแบบว่า
อืม
โพสต์ถึงเราตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง หนูก็เลยเข้าใจได้เรื่องนี้
อืมเพราะหลายคนเขาไปมองว่าเหมือนแบบเพื่อนเราอาจจะไม่ชอบเวทีนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่จริงค่ะ เพราะว่าวัน final ก็คือเพื่อนมาครบทุกคน
อืมก็คือยังไงได้เห็นเพื่อนเพื่อนเราแน่นอน
อืม
เตรียมรอสั่งได้เลย
เอ
อา
ออีกสองวันมันจะ final แล้วเรามีอะไรอยากบอกแฟนนางงามบ้าง
ก็ฝากเป็นกำลังใจกันให้จนถึงวันจบเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆหนูก็เต็มที่มากๆเลย
อืม
เพราะว่าหน้าที่ที่หนูได้รับก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่เข้ามาทำให้หนูมีไขว้เขว ระหว่างทางมีความเครียดบ้าง แต่ว่าจริงๆก็ หนูอะอยากบอกทุกคนว่าหนูสู้มากๆนะ แบบถึงคนที่เชียร์หนูอะไรอย่างเงี้ยหนูกำลังทำเพื่อทุกคนอยู่แบบเต็มที่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
อืม